แพท ณปภาแจงเหตุร้องไห้หนักกลางรายการ จนลูกชายวิ่งมากอด แพท ณปภาแจงเหตุร้องไห้หนักมากกลางรายการ จนลูกชายน้องเรซซิ่งต้องวิ่งมากอด เพราะวันที่อัดเทปรายการตรงกับวันที่ศาลเพิ่มโทษอดีตสามี พ่อของลูก โดยแพทได้เปิดใจว่าแพทไม่ค่อยชอบร้องไห้ โดยเฉพาะอยู่กับลูก พอร้องไห้ก็ต้องมานั่งอธิบายกับลูก บางทีเราไม่พร้อมจะบอกรายละเอียด แต่วันนั้นที่อัดรายการเจ๊คิมแล้วร้องไห้ออกมากลางรายการ มันตรงกับวันที่พี่เบนซ์ขึ้นศาล ซึ่งมันหนักหน่วงตั้งแต่เช้าแล้ว ที่รายการตีสิบก็อัดรายการไปร้องไห้ไป เสร็จจากตีสิบมารายการเจ๊คิม มันวันเดียวกันแล้วคำถามต่างๆ มันทำให้พรั่งพรู หลายคนงง เพราะรายการเพิ่งออกอากาศ แต่วันที่อัดมันสดๆร้อนๆพอดี คือเหตุการณ์วันนั้นค่อนข้างช็อก ไม่มีใครเตรียมใจไว้แบบนี้ วันนั้นคุณแม่ของพี่เบนซ์และพี่เบนซ์เตรียมใจไว้ก็คือ ถ้าวันนี้ไปขึ้นศาล ถ้าศาลท่านเมตตา เราคงกลับบ้านด้วยกันนะแม่ แต่ถ้าไม่ได้ต้องติดคุก แปด ปี ตามศาลชั้นต้นตัดสิน แม่ก็ปล่อยผมไปเลยนะ ไม่ต้องประกันแล้ว เพราะครอบครัวเหนื่อยมากแล้ว เขาเตรียมใจไปแค่นั้น แค่ แปด ปี ส่วนแพทก็บอกไปว่าถ้ามีอะไรให้บอกยินดีช่วยทุกอย่าง ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว สำหรับเรามันยิ่งกว่าคำว่าสามี ยิ่งกว่าแฟน เขาคือพ่อของลูกแพท มันคือสิ่งสำคัญมากสำหรับลูก ยังไม่ได้บอกเรื่องนี้ เพราะตอนนี้พี่เบนต้องการกำลังใจที่สุด อยากให้พี่เบนตัดสินใจก่อนแพท อยากจะฟังว่าเขาคิดเห็นยังไง เขาอยากให้ลูกรับรู้แบบไหน ลูกคือสิ่งที่เยียวยาทั้งแพทและพี่เบนคำสุดท้ายที่เราคุยกันก็คือ อยากให้เราดูแลลูกให้ดี ซึ่งก็ดีมาโดยตลอด และเขาก็ขอบคุณเรามาก ระยะเวลาที่ลูกโตมา เขารู้สึกภูมิใจมาก ที่เราทำหน้าที่ได้ดีมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com